เรื่องสำคัญเลยวันนี้เอาจริงตอนแรกเราฟังเนี่ยพี่วาสนานานุ่วมผมก็ยอมรับว่าผมตกใจมากเพราะมันเป็นเรื่องที่เงียบมากคือถ้าสื่อไม่พูดเนี่ยจะไม่มีใครรู้เลยไอ้เนินเจ็ดสี่ห้าถูกไหม
ครับ อืม
ขอขึ้นผังเลยก็ได้ครับอย่างรวดเร็วผมจะไม่ทวนเยอะเพราะวันนี้คุณผู้ชมครับเนินเจ็ดสี่ห้าที่พี่วาสนานานุ่วมเนี่ยออกมาเปิดเผยเนี่ยนะครับตอนแรกเลยเนี่ยตอนคุณวาสนาพูดถึงเนินเจ็ดสี่ห้าเนี่ย อ้าว ภาพครับเออนี่เนินตรงจุดนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะมันเป็นเนินซึ่งบอกว่าเราเสียไปแล้วถูกไหม
ถูกครับ
เราเสียไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะทหารกัมพูชาเขาเข้ามาแล้ว
อืม
จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมครับ ต้องบอกก่อนนะวันนี้เราไปเจอกับอดีตทหารพรานเขาก็บอกต่อเอ๊ะเนินเจ็ดสี่ห้าจังหวัด
ครับ
อุบลป่ะ
เอ่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
เนินเจ็ดสี่ห้าดูดิพี่ลืมอีกแล้ว ปรากฏว่า เขาบอกว่าข้างล่างเนินเจ็ดสี่ห้า คุณผู้ชมฮะ ก็มีพลานกระทิงกับฮูโนเนม
ครับ
ผมเล่าเองแล้วผมก็ลืม
อืม จะอยู่ที่อุบลราชธานีครับ
อ่านี่ฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือที่อุบล
ครับ
ปรากฏว่าสามส่วนตรงเนี้ยเขมรเข้ามา
ครับ
จะเรียกว่ายึดหรือจะเสียอันนี้ก็สุดแล้วแต่แต่เขมรเนี่ยเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับแล้วประกอบกับภาพที่วันนี้เขมรเนี่ยมันดูเหมือนกับมันฮึกเหิมมากอ่ะลองเปิดภาพที่มันถือไอ้พวก อาร์ พี จี หรือนี่เอามาขึ้นมาหน่อยไอ้คลิปที่ต้องขอบคุณพวกเพจส่องเขมรอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะแล้วก็ความเคลื่อนไหวเนี่ยที่มันเหมือนกับท้าทายเรามากล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมครับวันนี้ที่เรากำลังตามอยู่มันมีมุมที่น่าสนใจก็คือว่าดูเหมือนกับมันกำลังท้าทายเราเหลือเกินจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยเป็นเพราะวันนี้เราก็เพิ่งรู้จากคุณวาสนาว่าเฮ้ยไปไปมามา
ครับ
เอ้าสามที่ไม่ใช่ที่เดียวด้วยนะไม่ใช่ที่พี่วาสนาบอกมันกลายมีอีกสองจุดที่เขมรขึ้นไปอยู่แล้วอย่างคลิปนี้หลายท่านน่าจะเห็นและนี่คือลักษณะที่ดูเหมือนกับมันเริ่มแบบถืออย่างนี้แล้ว
อืม ครับ อืม
อาร์ พี จี ใช่ไหม
อาร์ พี จี ครับ
อันไหนลองเปิดเสียงมาหน่อยก็ได้เอาลองดูเต็มจอหน่อยเผื่อใครยังไม่เคยดูตอนดึกอ่ะเปิดขึ้นมานิดนึงสองเขมรเขาลงเอาไว้
រៀបចំឲ្យអស់ហើយគ្រប់ជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនមកឥឡូវ
ត្រៀមរួចបងប្អូនណានេះ
មួយរយ មួយរយភាគរយលើ មួយរយ ភាគរយនេះ
ត្រៀម ថ្ងៃនេះ ចាប់ថ្ងៃទៅត្រៀមរហូតហើយមិនយន្តហោះឡើងហោះពី
ម្ភៃ បួនម៉ោងលើ ម្ភៃបួនម៉ោង រងចាំតែបទបញ្ជាឥ
យើងត្រៀម ចាំ ណា រងចាំបានជាថ្នាក់លើ
ឡូវពួកខ្ញុំបានត្រៀមរៀបចំឲ្យអស់ហើយបាទ
បាយបាយបងប្អូនយើងសុខសប្បាយ ទាំងអស់គ្នាណាយើងនៅសមរភូមិមុខការពារជាតិមាតុភូមិដើម្បីប្រជាជនដើម្បីប្រជារាស្ត្រ
បាទ បាទ សូម
បាទ ហើយដើម្បីព្រះមហាក្សត្ររាជរដ្ឋាភិបាលស្របច្បាប់
បាទ សូមកម្លាំងចិត្តអ្នកមួយពីបងប្អូនបាទ
បាទ អរគុណ
ហើយពួកខ្ញុំនេះមិនមែនលេងសើចទេណានៅទល់មុខគ្នាមក ខាងម្នាក់
បាទណោះ ណោះមកឃើញឃើញផ្លូវទេបាទនេះ
ឥឡូវត្រៀមម្ភៃបួនម៉ោងលើម្ភៃបួនម៉ោងប្រុងប្រយ័ត្នជាប់ជានិច្ចរងចាំតែបទបញ្ជាពីថ្នាក់លើ បាទអរគុណច្រើនបាទបាយ។
ผู้ชมครับนี่อันนี้คือกลายเป็นว่าแต่ก่อนเราเห็นมันถือลูกเล็กถูกไหมฮะตอนนี้มันกลายมาเป็นลูกเบ้อเร่อแล้วนะฮะและล่าสุดเนี่ยมันมีภาพหนึ่งที่มันยิง
อืม ครับ
อาร์ พี จี เนี่ยในช่วงตอนปะทะเดี๋ยวลองเปิดคู่กันก็ได้จ้ะเอาภาพไอ้หมอเนี่ยที่มันกำลังอวดเนี่ยนะฮะกับภาพที่มันยิงตามคูเลตอ่ะ
ครับ
อันนี้มันจะแรงมากเพราะอานุภาพมันมันน่าจะหนักกว่าเพราะระเบิดอย่างมากก็บึ้มถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมที่เราไปเนเน่เงี้ยเงี้ยนี่อันนี้คือวันช่วงปะทะแล้วปรากฏว่าคุณผู้ชมถ้าใครได้ติดตามเนี่ยกับข่าวช่องแปดลุยชนข่าวที่ผมจัดเนี่ยคือต้องบอกว่าตอนนี้หลายพื้นที่มันขุดคูเล็ต
ครับ
มันก็เลยน่าจับตามองว่าเอ๊ะทำไมมันฮึกเหิมได้ขนาดนี้วะ จนตอนหลังเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เมื่อวานมีการวิเคราะห์กันอย่างนี้ว่าถ้าถึงที่สุดเนี่ยเกิดการรบขึ้นมาเนี่ยถ้า รบก่อนเลือกตั้ง
ครับ
คุณอนุทินจะนั่งยาวเลยเพราะคุณอนุทินเองเนี่ยจะต้องเป็นเหมือนกับรัฐบาลรักษาการ
ถูก รักษาการ
แต่ถ้าทหารประกาศกฎอัยการศึกยังไงก็ตามทหารจะมีพื้นที่เต็มในการตัดสินใจแต่ยังไงคุณอนุทินก็ยังต้องถือว่าเป็นนายกรักษาการอยู่แล้วเลือกตั้งอาจจะเลื่อนปรากฏว่าวันนี้น่าสนใจคุณผู้ชมฮะกำลังจะบอกว่าดูเหมือนกับวันนี้
ครับ
การรบที่กำลังสงสัยว่าอาจจะรบก่อนเลือกตั้ง
ครับ
ถูกไหมฮะ ปรากฏวันนี้ข้อมูลเปลี่ยนอีกแล้ว
อืม
เพราะดูเหมือนกับมีรายงานว่า ก่อนเลือกตั้งรบไม่ได้
อืม
ถามว่าเพราะอะไรวันนี้คุณผู้ชมครับอยากให้ฟังอาจารย์ปณิธานวัฒนายากร
ครับ
อาจารย์พูดไว้ดีมากอาจารย์บอกว่ากรณีประกาศวันยุบสภาเนี่ยอย่างที่นายกกำลังพูดคือสิบสองธันวา
ครับ
คือมันเป็นสิทธิ์ของท่านนายกอยู่แล้วฮะในการที่จะประกาศยุบสภาแต่ถามว่าเวลาจะยุบเนี่ยเพราะก่อนหน้านี้นายกเคยบอกว่าสามสิบเอ็ดมกราถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วนายกก็บอกอ้าวถ้าสมมติว่าเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจผมรู้ว่าผมก็แพ้งั้นผมยุบเลยสิบสองธันวาอาจารย์ปณิธานบอกว่าเอาจริงแล้วไอ้เรื่องการยุบสภาเนี่ยมันมีปัจจัยไหมกับเรื่องของการที่ถ้ามันเกิดการประทะขึ้นมาอาจารย์บอกว่าเอาจริงอาจารย์อยากให้พวกเรานั่งฟังทีมงานเดี๋ยวต้องเป็นเสียงที่สองนะของอาจารย์ปณิธานอาจารย์ปณิธานบอกว่าฟังดีนะฮะกรณียุบสภาเร็วจะส่งผลไหมกับชายแดนบ้านเราอาจารย์บอกว่าต้องคิดดีๆ ถ้าสมมุติว่า มีการประทะ กันเกิดขึ้น แล้วเกิดเราเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะ มันมีการเพียงพล้ำ
ครับ
อย่าลืมนะคนที่จะซวยที่สุดคือรัฐบาลคุณอนุทินเพราะสมมติยุบสภาปึ้งสมมตินะ
อืม
แล้วคุณอนุทินต้องเป็นนายกรักษาการก็คือภูมิใจไทยแล้วเกิดมันรบกันระหว่างที่กำลังยุบสภา
ครับ
ถ้ามันดีก็ดีไป แต่ถ้ามันไม่ดี ภูมิใจไทยพังเลยอาจารย์ไม่พูดว่าพังหรอกแต่อาจารย์บอกมันมีผลกับคะแนนเสียง
ครับ
แล้วมันจะสูญเสียมหาศาลแล้วเราอาจจะกู้สถานการณ์ไม่ทันถูกไหม
ครับ
เมื่อมันมีผลกับคะแนนเสียงดังนั้นเนี่ยการจะตัดสินใจอะไรก็ตามแต่ ถ้ามองอย่างอาจารย์ปณิธานท่านท่านมองว่า คงจะยังไม่เปิดฉากตอนนี้
อืม
แล้วอาจจะไปตอนไหนเป็นไปได้ไหมว่ารอให้เลือกตั้งก่อน
ครับ
ก็คือพูดง่ายฉันมาเป็นรัฐบาลแล้วอะ
อืม
ต่อให้สมมติลบแล้วมันเกิดผลที่มันไม่ค่อยดีนักก็เป็นรัฐบาลแล้วไงนึกออกไหมดีกว่าตอนนี้เออจริงว่ะเพราะถ้าเป็นตอนนี้ปุ๊บอ่ะสมมติเกิดอ่ะยี่สิบสี่อะไรเนี่ยที่เรากำลังสงสัยกันเนี่ยยี่สิบสี่พฤศจิใช่ไหมที่ชาวบ้านประกาศบอกว่าในอำเภอมาบอกให้รีบทำบังเกอร์แล้วมันจะตรงกับวันที่โดรนของการตรวจสำรวจชายแดนเนี่ยหลักหมุด
ครับ ครับ สำรวจ
สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด ของสระแก้วโดรนจะเสร็จพอดีและหลังจากนั้นเนี่ยพอพ้น
ครับ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ทหารเขมรจะต้องลงร่วมลาดตระเวนเรื่องปักหมุดเดิมทีสงสัยว่ารอยต่อตรงนี้อาจจะมีปัญหาอาจจะมีการบึ้มบั้มบึ้มบั้มกันหรือเปล่าแต่พออาจารย์ปณิธานวิเคราะห์เออเว้ยเขาคงยอมให้เกิดบึ้มบั้มตอนนี้ไม่ได้
ครับ
เพราะถ้าบึ้มบั้มตอนนี้คะแนนมีสิทธิ์จะเสียหรืออาจจะดีก็ดีเลยแต่ถ้าเข้ามาเป็นแล้วถึงจะเสียก็เป็นนายกแล้วเออก็จริงแสดงว่าอย่างนี้ก็เบาใจได้ลบน่าจะเลื่อนแต่ทหารยอมไหมล่ะถ้าสมมติมันบึ้มมาเป็นขาที่แปดอันนี้ต้องจับตาแล้วนี่แหละฮะจะเป็นจุดระหว่างทหารกับรัฐบาล
ครับ ครับ
เพราะรัฐบาลตอนนี้ อาจจะยังไม่อยากให้รบอาจารย์ไม่ได้พูดนะอันนี้ผมวิเคราะห์เองรัฐบาลอาจจะยังไม่อยากให้รบเพราะถ้ารบเกิดพลาดรัฐบาลซวยเวลาเลือกตั้ง
ครับ
แต่ขณะเดียวกันถ้าบึ้มขึ้นมาอีกเขมรเนี่ยมันอยากให้รบเพราะมันจะเอาเรื่องของเราไปฟ้องนานาชาติ
ครับ
และถ้าสมมติเกิดขาขาดที่แปดแล้วรัฐบาลนิ่ง ทหารยอมไหมล่ะอ่ะถูกไหมเพราะทหารเขาอยากจะซัดมันอยู่แล้ว อันนี้แหละเป็นรอยที่ต้องจับตาระหว่างรัฐบาลกับทางด้านของทหารแต่ถ้าถามใจรัฐบาลหรือการเมืองยังไม่อยากให้ตอนนี้ขอเลือกตั้งพ้นแล้วค่อยจัดการฟังเสียงอาจารย์ฮะ
ได้ยากมากต้องใช้อำนาจพิเศษเพิ่มขึ้นอำนาจในการเบิกจ่ายนะครับงบประมาณแก้ไขปัญหาชายแดนเนี่ยช้าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าใช้ระบบปกติไม่ใช่ระบบที่อยู่ในสภาวะสงครามซึ่งเราไม่ได้ประกาศสงครามนะครับและเราไม่ใช้แค่อำนาจพิเศษพอยุบสภาเนี่ยอำนาจปกติที่ช้าอยู่แล้วเบิกจ่ายงบประมาณไม่ค่อยได้ได้ช้าเนี่ยก็จะช้าลงไปอีกอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จะซับซ้อนขึ้นนะครับ เรื่องที่สองคืออำนาจในการตัดสินใจในการใช้กำลัง นะครับก็จะ ค่อนข้างล่อแหลมต่อ คะแนนเสียงต่อความได้เปรียบเสียเปรียบยกตัวอย่างเช่นถ้าตัดสินใจในการใช้กำลังแล้วผิดพลาดเกิดความสูญเสียก็อาจจะเสียคะแนนเสียงเยอะเลย แล้วก็แล้วกู้สถานการณ์ไม่ทันแต่ถ้าตัดสินใจแล้วได้เปรียบแล้วก็เกิด ได้ชิงพื้นที่กลับมาโดยไม่สูญเสียมาก เราก็อาจจะเห็นการตัดสินใจตรงนั้นเลยก็ทั้งหมดเหล่านี้ก็เกิดความแปรปรวนพอสมควรสุดท้ายก็ต้องถามว่าความแปรปรวนเหล่านี้กัมพูชาเข้าใจไหมแล้วจะโต้ตอบเราชิงความได้เปรียบยังไง คำตอบคือหนึ่งเขาเข้าใจแน่เขาเฝ้ามองการเมืองเราสองเขาเตรียมโต้ตอบแน่นะครับและการโต้ตอบของเขาเนี่ยอย่างเช่นการขนาดนี้ ลุกเข้าไปร้องเรียนเรามากขึ้นในเวทีนานาชาติเขาเริ่มขึ้นแล้วนะครับกาชาดสากลที่สหประชาชาติเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่า ในเป็นการแบบนี้ก่อนยุบด้วยซ้ำ เราจะมีโอกาสโต้ตอบเรามีโอกาสชิงพื้นที่เรามีโอกาสเดินหน้ากดดันอย่างเช่นบางเรื่องก็เริ่มได้ผลอย่างเช่นการกู้ทุ่นระเบิดเขาก็เปิดช่องทางให้เราบ้าง ที่ประชุมที่บรัสเซลส์วันนี้ในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงที่กระทรวงการต่างประเทศไป ก็สนใจเรื่องพวกนี้ครับได้มีการพูดคุยกันเพราะฉะนั้นในในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ยังเปราะบางล่อแหลมนะครับถ้าตัดสินใจได้ดี เราอาจจะคลี่คลายปัญหาก่อนยุบสภาแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยความยืดเยื้อความซับซ้อนจะตามมาแน่ครับโจมตีเราจากการที่จะระงับไม่ให้กัมพูชาได้เปรียบไปมากกว่านี้แต่ว่าในใจของคนนี้ก็ยังรู้สึกว่าไม่พอยังรู้สึกว่าไม่ได้สัดส่วนอยู่ดีบ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วก็ยังไม่ชัดเจนการกู้ทุ่นระเบิดก็ยังเพิ่งเริ่มการถอนกำลังออกไปที่คุกคามเราก็ยังไม่เห็นชัดเจนโจมตีเราที่เวทีนานาชาติก็ยังทำอยู่แต่ว่า <coughs> ในขณะเดียวกันก็ถือว่าเราได้เริ่มผลักดันให้เขาได้กลับมาทำงานทั้งที่เรายังระงับข้อตกลง สันติภาพร่วมกันอีกประเด็นหนึ่งคือดูเหมือนกับว่าทางสหรัฐอเมริกาทางอาเซียนก็คลายการกดดันเราพอสมควร ก็แสดงว่ากลไกบางอย่างมันก็เริ่มกลับไปทำงานขยับไม่ได้บ้าง ได้เปรียบในบางพื้นที่บ้าง แต่ไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่จบจบไปอย่างที่คนไทยดุลยพินิจเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรี ว่าเมื่อไหร่จะเหมาะสมที่สุดหมายความว่าที่ประกาศเป็นนโยบายว่าจะต้อง มีความก้าวหน้าหรือชัดเจนอย่างเช่นเรื่องการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ การจ่ายเงินเยียวยา การแก้ไขปัญหากับกัมพูชาซึ่งเดิมเนี่ยคิดว่า จะชัดเจนก่อนที่จะมีการ ยุบสภาตามกำหนดการเดิมแต่ขณะนี้ชัดเจนแล้วว่าทำไม่ได้เพราะว่าจะต้องเลื่อนกำหนดการออกไปเนื่องด้วย เหตุผลหลายประการอย่างเช่นเรา จำเป็นต้องระงับ ข้อตกลงสันติภาพหรือว่าปฏิญญาร่วมก็ทำให้ เงื่อนไขตรงนั้นไม่มีอยู่แล้วนะประเด็นหนึ่งนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็มีปัจจัยอื่นรุมล้อมเข้ามาเยอะนะครับทั้งการเมือง นะครับในเรื่องการแข่งขัน การลงพื้นที่นะครับ การจัดงบประมาณ หลายเรื่องนี้ก็ผสมกันและที่สำคัญที่สุดก็คือแนวโน้มที่จะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจก็สูงขึ้นนะครับเมื่อเมื่อสูงขึ้น เพราะฉะนั้นการตัดสินใจในเชิงการเมือง ก็อยากจะให้เกิดความชัดเจนได้เปรียบก็คงจะต้องล่นเวลาขึ้นมาแต่จะล่นยังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมคิดว่าการตัดสินใจสุดท้ายจริงๆก็ต้องต้องดูว่าพรรครัฐบาลเนี่ยพร้อมหรือเปล่าเพราะเขาเป็นฝ่ายยุบยุบสภาแล้วก็พรรคร่วมที่เขาเป็นพันธมิตรพร้อมหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นหนึ่งหนึ่งเรื่องที่ทำให้ คู่แข่งของรัฐบาลและพรรคร่วมเนี่ยจะต้องทำงานหนักขึ้นอีกหลายเท่าเพราะว่าเกิดความไม่แน่นอนแล้วไม่ได้เป็นไปตาม เอ็ม โอ เอ
คุณผู้ชมครับน่าสนใจคือวันนี้พอที่อาจารย์ปณิธานพูดเนี่ยก็แสดงว่ามุมหนึ่งเนี่ยนะฮะมันมีนัยยะน่าสนใจว่าเราอาจจะเลื่อนไปก่อนทำไงให้มีรัฐบาลชุดใหม่
ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากันแต่ขณะเดียวกันต้องไม่ลืมว่าถ้าปะทะเขมรมันเล่นเรา
อืม
คุณอนุทินจะเอายังไงเพราะตอนนี้เท่ากับว่าถ้าเกิดสมมติว่าสมมตินะเกิดมาปะทะคุณอนุทินก็อ่ะว่าเลยทหาร
ครับ
แล้วเกิดมันเสียหายคุณอนุทินก็ต้องยอมรับว่าผลกระทบมันจะตกมากับพรรคภูมิใจไทย
ครับคะแนนเสียงครับ
ขณะเดียวกันวันนี้พลโทกนกเนตะคเวสนะเห็นบอกเอาจริงนะเราต้องเตือนสติเราดีๆพลโทกนกบอกว่าเขมรมันอยากให้เราเนี่ยเริ่มก่อน
อืม ครับ
คือเราซัดมันตูมเมื่อไหร่เนี่ยเขมรเนี่ยมันลากเราขึ้นนานาชาติทันทีเลยแต่ขณะเดียวกันแล้วเราจะเอามันเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะพลโทกนกบอกว่าก็ต้องดูคือความชอบธรรมเราเนี่ยคือเราจะต้องไม่เปิดก่อนถูกไหมฮะต้องให้เขาเปิดมา
ครับ
แล้วเราค่อยว่าไปส่วนเรื่องกรณีการยุบสภาที่นายกหลุดปากมาแล้ววันที่สิบสองธันวาพลโทกนกประเมินว่ายังไง
ครับเรื่องนี้นะครับก็ต้องมีการมอนิเตอร์นะครับโดยเฉพาะในฝั่งไทยตลอดเวลานะครับโดยการสร้างสถานการณ์ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องดูในเรื่องของว่าความเป็นปึกแผ่นเนี่ยมันมีหรือไม่และที่สำคัญนะครับต้องดูในช่วงว่างที่มันเป็นกรณีพิเศษนะครับว่าส่วนตัวนั้นมั่นใจว่ากองทัพเองนะครับก็คือจะต้องมีการเตรียมความพร้อมไว้ทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นกำลังพลนะครับแล้วก็เรื่องของอายุอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับถึงแม้วันนี้นะครับจะมีการยุบสภาและมีรักษาการก็ตามครับยืนยันว่ายังคงทำงานหน้าที่ได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปัญหาชายแดนเนี่ยก็คืออย่าอย่าลืมนะครับว่ามีทหารอยู่นะครับลองไปฟังเสียงท่านดูครับ
รัฐบาลกับกองทัพเนี่ยได้ออกมาชี้แจงกันไทยนะครับจะยึดแนวทางสันติ นะครับ และใช้กฎการปะทะตอบโต้ตามสัดส่วน เราจะไม่เป็นฝ่ายที่เริ่มก่อน เราไม่ฝ่ายเริ่มก่อน อันนี้ก็กลับไปดูของกัมพูชา นะครับ กัมพูชาฮุนเซนเขาพูดอะไรที่สภาเขาเมื่อวานเหมือนกับว่าเขาไม่เกรงกลัวในอำนาจของเราเขาพร้อมที่จะสู้เขาจะสู้ตรงไหนสู้อย่างไรมันอยู่ที่เขาละเขาก็จะต้องดูว่า เขาต้องการอะไรประการแรกเนี่ย เขาต้องการการไป เวทีนานาชาติเพราะ ว่าทุ่นระเบิดนะนะมันก็ทำให้เขาเสียต้องออกมากบ ถึงแม้เขาจะออกมาแก้ว่าใส่วางเองอะไรเองนะครับแต่ว่าบทพิสูจน์แล้วก็รู้ว่าเขาเป็นฝ่ายทำเขาถึงไปยิงที่บ้านหนองยาแก้วจัดฉากที่นั่นนะพอจัดฉากที่นั่นก็ถูกจับได้ แม้กระทั่งคนป่วย คนเจ็บคนตายอะไรเงี้ยก็โดนจับได้อีกสาม แถวตราดเห็นไหมเขาก็ปลอมเป็น เอ โอ ที นะเอามงเอาหมวกมาใส่แล้วก็จุดประทัด หาว่าเรายิงคือสามเรื่องแล้วเนี่ยเขายังไม่ สามารถที่จะทำให้มันดัง และเอานานาชาติเนี่ยเข้ามาร่วมมายุ่งมาไกล่เกลี่ยมาอะไรมันก็จะต้องดูว่าเขมรเขาดูเรานะเพราะเขาเป็นคนเริ่มนะว่าช่วงจากนี้ไปจนถึงวันที่สิบสองเนี่ย มันมีสถานการณ์อะไรเพราะเขาคิดว่าตรงนั้นมันเป็นช่องว่าง ช่องว่างในการที่จะสามารถสร้างสถานการณ์การสู้รบได้ กองทัพก็ต้องมองละ นะครับกองทัพถึงแม้ว่าจะยุบสภาแต่ก็ยังรักษาการอะไรคนเก่าก็ยังอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นแนวทางของกองทัพเนี่ยเมื่อรู้อยู่แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันก็จะต้องมีความพร้อม พร้อมที่จะรับสถานการณ์เสร็จแล้วถ้ามีอะไรเกิดขึ้นขอให้ตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ในการที่จะ ทำลายล้างข้าศึกให้หมดมันจะได้จบสักทีฝ่ายไทยเนี่ย
คุณผู้ชมครับและสิ่งที่เสี่ยงที่สุดเอาเปิดภาพพวกนี้ฮะคือตอนนี้สิ่งหนึ่งที่ท่านกนกเองกำลังกังวลก็คือมันพยายามจะต้องเล่นเกมเร็วตอนนี้ คำว่าเกมเร็วคืออะไร กลับมาตรงนี้ครับ นั่นก็คือ เรื่องของการทำยังไงให้เกิดการปะทะไทยเราไงก็ไม่ยิงก่อนเอากลับภาพที่เราเจอเจอหน้ากันเนี่ยนะฮะแล้วเผชิญหน้าเพราะน่าสนใจก็คือการเผชิญหน้าเนี่ยตอนนี้หลายระลอกแล้วนะฮะ
ครับ
คุณผู้ชมคงเห็นเนี่ยนะฮะมันมีทั้งแถวแถวอานม้าและแก่งล่าสุดก็คือเคสนี้ถูกไหมฮะ
ครับ
แต่ภาพนี้เป็นภาพเก่า สิบสาม กรกฎาคมประเด็นก็คือว่าตอนนี้ พลโทกนกเราบอกว่าต้องระวังไอ้แบบนี้ด้วยเพราะไอ้แบบนี้เนี่ย ดีไม่ดีเราอาจจะฟิวขาด
ครับ
สมมุติว่าฟิวขาดก็คือซัดเลย
อืม
แต่ซัดเลยอันนี้แหละคราวนี้แหละจะเป็นเรื่องใหญ่แล้ว
ครับ
แต่ถ้าตรงนี้ไม่มีปัญหาเพราะเท่ากับว่าตอนนี้มันจะยิ่งจับตาก่อน สิบสอง ธันวาเนี่ยนะ
อืม
มันพยายามสร้างสถานการณ์ให้เราเปิด
ครับ
ตอนนี้คนที่น่าห่วงที่สุดเนี่ยนะ คือทหารลาดตระเวนครับ
อืม
เพราะถ้ามันจะเร่งให้เราเนี่ยเปิดมันจริงๆ คือสิ่งที่มันทำได้เนี่ยมันคงไม่ให้ทหารมันเนี่ยยิงเราเพราะถ้าทหารมันยิงเราแบบต่อหน้าแบบนี้เนี่ยนะมันเสียเปรียบเลยมันเสียเลยแล้วไทยชอบทำถล่มมันเลยมันจะทำได้เดียวคือล่อให้เราโดนระเบิด
ครับ ครับ
เพราะถ้าเราโดนระเบิดปั๊บนั่นหมายความว่าเราจะซัดมันถ้าซัดมันปุ๊บมันก็จะอ้างว่าไม่ใช่ระเบิดมันมันเป็นระเบิดใครก็ไม่รู้แล้วมันจะดึงเรื่องเราเนี่ยขึ้นนานาชาติเพราะฉะนั้นอันนี้แหละต้องระวังระวังคือระเบิดอย่างที่บอกเพราะถ้าเราโดนระเบิดอีกขาที่เท่าไหร่แปด
ครับ ครับ แปด
คำถามคือรัฐบาลกล้าไหมที่จะเปิดฉากเพราะถ้าเกิดรัฐบาลเปิดฉากตอนนี้แล้วเกิดยุบสภารัฐบาลคะแนนหายเลยอย่างที่อาจารย์วิเคราะห์หรืออาจจะดีแล้วดีเลยก็ได้แต่มันก็ต้องวัดใจกัน
ครับ ครับ อืม
ประมาณนี้แหละครับอ่ะคืนนี้ไม่ดึกมากแล้วแต่ก่อนก็ถึงตีสองเอาจบประมาณนี้ก็แล้วกัน
ครับ
แล้วก็ขอบคุณเขาด้วยนะเครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคและก็พญานาคพร้อมเนี่ยนะครับสดชื่นแบบเฮิบเฮิบซ่าไม่เหมือนใครลองแล้วจะเฮิบหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศราคา สิบห้า บาทนี่ฮะแล้วก็วันนี้ยอดผู้ติดตามเดี๋ยวฝากกดติดตามหน่อยนะเท่าไหร่นะยอดผู้ติดตามตอนนี้เช็คซิ เนี่ยไม่ไวเหมือนนัดเลยเนี่ยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฝากน้องนัดกับน้องไอซ์นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเขาจะอยู่กันสองคน
ครับ
คือต้องบอกว่าวันนี้ยอดเต็มแล้วอ่ะโอเค
ตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับ
ยอดเต็มแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้หายไปได้พรุ่งนี้ยอดเต็มแล้ว
ก็คือเพิ่มขึ้นมา follow ขึ้นมา
<laughs> ยอดถึงห้าแสนแล้ว
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถูกใจเธอนะเธอจะไม่เจอหน้าเหียกๆอย่างฉันแล้วเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ยอดเต็มไงแล้วพรุ่งนี้อย่าลืมนะ
ครับ
ต้องใส่ชุดออกรบชุดออกรบถอดเสื้อแล้วสะพายปืน <laughs> ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับแล้วก็เอากันว่าคืนนี้เอาเท่านี้แล้วกันตีหนึ่งสี่สิบสองนาทีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณมั่นใจ
ใกล้ชิดกันมากขึ้นเข้าถึงเนื้อหาที่มากกว่าใคร
กับ PhuttaTalk เพียงคุณสมัครสมาชิกแบบรายเดือนเดือนละ ยี่สิบห้า บาท
ขั้นตอนการสมัครเพียงเข้าแอปพลิเคชัน Google Chrome บนมือถือ หรือกดผ่านคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก iPad
ค้นหา PhuttaTalk อย่าลืมนะครับ กดปุ่มสมัครสมาชิก เลือกวิธีการชำระเงินอ้อแล้วอย่าลืมกดยืนยันการสมัคร
แค่นี้คุณก็จะเป็นสมาชิก PhuttaTalk ได้อย่างง่ายดาย
รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอ่านรายละเอียดหลังจากการสมัครครับ
และที่สำคัญเมื่อทุกท่านสมัครเสร็จเรียบร้อย ผมก็ต้องขอต้อนรับท่านเข้าสู่สมาชิก PhuttaTalk ครับ
PhuttaTalk รู้ก่อนใคร คมชัดทุกถ้อยได้ยินเมื่อไรไม่เหมือนเดิมแต่เป็นทุกมุมไม่หยุดเพียงแค่ข่าว PhuttaTalk คือเรื่องจริงที่คุณต้องฟัง